ทำได้
ประมาณสักสองปี
อ๋อสองปีก็รูปหนึ่งก็น่าน่าจะเสร็จ
คุณยังยังรับมุกกับผมตายแล้วจริงๆไอ้รูปอย่างนี้นะเขียนอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เสร็จแล้ว
อ๋อครับอันอันนี้อันนี้เป็นแปลนครับผม
ใช่ไหมครับ เออเนี่ย
จะเห็นว่าตรงกลางนะครับผมที่จะให้แสงดวงอาทิตย์เข้ามา
อ๋อที่แสงลงมาเนาะ
ครับก็จะมีช่องระบายอากาศอยู่ข้างๆรอบ
นะครับ มา
อืม
ก็ดูดีนะครับฝ้าอย่างนี้เราเอาไปเล่นในฝ้าโถงกับบ้านที่ที่ต้องการจะเล่นสไตล์คลาสสิกก็ได้เหมือนกันนะครับ
ๆครับผม นี่ครับอันนี้อีกมุมมองหนึ่ง
ครับ มาไปต่อครับ
นี่ครับ
นี่เริ่มเข้าลักษณะของเสาผักกาดแล้ว
เสาอากาศครับ
นะครับเป็นเสาในสไตล์ยุโรปแบบหลุย
อันนี้ส่วนทางเดินด้านนอก
ต่าง ต่างประเทศเขาจะเรียกเสาผักกาดเหมือนบ้านเราไหมอาจารย์
ไม่ไม่ครับของเราที่เรียกเนี่ยเพราะมันอาจจะย้อนไป
ไม่
สามสี่สิบ ปีก่อนช่างบางคนไม่รู้จะเรียกว่าเสาอะไรไง
อ๋อครับ เหมือนผักกาด
พอเห็นหัวคล้ายๆผักกาดเลยเสาผักกาด
อ๋อ
อันนี้จริงนะผมเคยถามประวัติดูทำไมถึงเรียกเสาผักกาด ถามร้านและยุคแรกๆเลยอ่ะเขาบอกเขามาเอาเสาแบบเนี้ยเขาบอกเสาอะไรล่ะ
เนาะคนไปซื้อไม่รู้จะเรียกอะไรเหมือนกันเลย
เออไม่รู้จะเรียกอะไรเขาบอกเอาแบบเนี้ย ที่มันมีลายดอกเยอะๆเหมือนผักกาด
<laughs>
เออมันเลยเรียกเป็นเสาผักกาดจริงๆนะ
เออ
นะครับแม่อันนี้โค้งสวยงามนะครับ
ครับส่วนเรื่อง sculpture เขาก็จะเน้นอา sculpture ในเทพนิยายของเขาครับ
ครับ
พวกเซนต์ปีเตอร์อะไรเงี้ย
แม่สวยนะ
ครับ
แล้วพวกนี้มันถือเป็นสถาปัตยกรรมที่เน้นถึง คนยุคในอดีตที่มีชื่อเสียง
ครับ
ใช่ไหมครับสวยงาม
โค้งโค้งของโรมานี่มันจะเป็นโค้งครึ่งวงกลมจะต่างจากโค้งอังกฤษกับฝรั่งเศสจะเป็นโค้งแหลมๆจะเป็นแหลมๆครับ
อันนั้นเต็มครึ่งใบ อ๋อไอ้นั้นไอ้นั้นแบบแหลมๆ
โค้งแหลมแหลม
อันนี้โค้งแบบมนๆครึ่งหนึ่งจะเป็นรูปอุโมงค์ก็ว่าไป
มนมนๆใช่ฮะ ครับ
ใช่ไหมครับ โอ้โหอันนี้จริงๆเขาจะสื่ออะไรก็ไม่แน่ใจนะ
อันรูปเมื่อกี้ก็คือบัวบัวปกติบัวของบ้านเราจะ
ฝ้าเพดาน ครับ
จะทำกับผนังใช้กับผนังแต่ของเขาบัวเนี่ยใช้กับฝ้า
อ่า นะก็
อ๋อเหรอ
ครับ
ก็เห็นรูปแบบรูปทรงนะครับทางแถบยุโรปก็เน้นความหรูหราจริงๆ
ครับ
ครับ
อย่างที่เราได้รับทราบนะเพราะจริงๆปกติเนี่ยหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่า เราไม่ได้หมายความว่าจะต้องอยู่ในวังเสมอที่จะเป็นรูปทรงอย่างนี้
อืมครับ
บ้านหลายหลังที่มีความรู้สึกว่าเออเราไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆไปยุโรปก็อยากได้รูปทรงอย่างนี้ก็เอามาทำที่บ้านเราได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าสัดส่วนต้องได้ย้ำสำคัญนะครับไม่ใช่เอาบ้านหรือพื้นที่ทรงเตี้ยมาทำอย่างนี้มันไม่เข้ากันเลยอยากได้แบบสวยๆอย่างนี้ทำไงครับ
ก็โทรมาที่ศูนย์รับออกแบบและปรึกษาปัญหาโครงการครับผม
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่สี่สี่ครับ
แม่วันนี้ผมมองหน้าคุณสุวิทย์แล้วรู้สึกแบบเด็กลงตลอดเลยนะไปพบกันช่วงหน้าครับเคล็ดลับ
ครับ อ๋อเมื่อ
ซี อี โอ ครับ